สวัสดีครับอีสานม่วนชื่นบ้านมา มื้อนี้ก็พี่น้องทั้งไกลเพิ่นก็มาขอเลขเนาะ
ไปส่องกระจกข้างนั้นแล้วสิโทร
มาขออยู่ต้นคูน ที่เพิ่นเคยมาล่ะพี่น้อง
โทรหากัน
อ่า อยู่ทั้งต้นคูนทั้งบ้านโนนคูน ตำบลทาศาลาอำเภอมัญจาจังหวัดขอนแก่นคือเก่าล่ะพี่น้อง
ฝนตกแห้งอยู่สิตาตั้ง
มื้อนี้ก็อากาศครึ้ม
แต่ว่าอยู่บ้านอยู่บ้านมันบ่แห้ง
อากาศครึ้มเป็น ตกบ่เซาตกตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่สามโมงเช้าพุ่นละตกไม่ได้
เนี่ย
แต่ว่าตกบ่แห้งหรอกแต่ว่าตกบ่เซา
อันเพิ่นเพิ่นยังสิบ่นั่นงานเด้เนาะว่านี่เพิ่นเพิ่นยังอวบอยู่ยอดเพิ่นยังอวบอยู่สิขึ้นไปเรื่อยๆอยู่เนาะ
ขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ ย้อนย้อนยังสดใสอยู่
จ้า
แต่ว่าผลมาพาดอันใบล้นโพล้น
เด้
<laughs> เออแต่ว่ามีแต่ลมมาก่อนน่ะนะผลมาท่านเลยว่า
จ้า
<laughs> ใบล้นเนี่ยน่ะโอ้ยพูดแล้วเบิ่งเปียวน่ะกลางกลางสร้างใบล้นหรอก
โอ้ยจุดบ่ได้ดอก
เออ
จุดได้บ่ล่ะ
เออเอาไอ้ฝาสิมาปลูกกันคุณแม่เออ เอาเอาเอาบัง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 ฝาก่อน ลมแห้งอยู่ ลมพัดหน้าพัดหลังอยู่นะ ปัดตีแส้ตีขวาจุดธูปก็สิบ่ได้ ปัดตำหน้าตำหลังอยู่ เออให้เราไปอันจุดธูปข้างอันฝาก็ได้ดอกจุดติดเราจะคอยมาเสียบก็ได้ แล้วปรารถนาเอาบ่เนี่ย
จุดได้บ่
บ่แม่ เพิ่นบ่อยากให้ติ
เออให้ให้คือเก่าละให้คือเก่าละ เออ
จุดเนี่ย
ดวงดีก็ถือกว่าที่ว่า
อ่า ดีเบิดละละขันมันเนี่ย เพิ่นก็สิถือบ่ทุกคนล่ะแต่ว่าสิน้อยหรือสิหลายเท่านั้นล่ะ
โอ้ยจุดบ่ได้แม่
อยู่ข้างเฮือนเราเพีย
เออบัง บัง ฮะเพิ่นมาเบิ่งบ่ ที่บ้าน
มันเขียนอยู่ไส
นี่ล่ะมันเขียนมันเอาคือว่า
บ่มีดอก ไม่ได้เลยคือบ่เห็น
ดินคุยๆเด้
อ่า อยู่ดินวะ <laughs> เออ
มันเขียน นี่ล่ะมันเขียน
มันเบิ่งมันเบิ่งใบได้ จำใบบ่ได้
อ่า
บ่อันบ่บ่เบิดง่ายเด้นั่นจุดซ้ำนั่น ห้าห้ารถเพิ่นมาแล้ว นั่นเด้ อันพระอันส่วนตามาเบิ่ง มาสามเที่ยวเด้ว่าแต่ว่านู่นบ่เห็นตัวเลขจักเที่ย
เอางวดวันบ่ถือสิคั่นน่ะ <laughs>
อัน ถือคือจัตะวันนู้นบ่ได้มาอันเจ้าจ้อมือสองนู้นก็บ่อัน
อ่า
นั่นแต่ว่าอันถือกันน้ำลูก เขาจุดธูปได้
อ่า อ่า
ซึ่งเขาเลี้ยงเจ้าที่เขาเลยจุดธูปได้เจ็ดแปด ก็เลยพากันซื้อ
อ้าว ถึงเท่าไหร่ก็ดีเบิดล่ะ
จ้า
แต่ผู้แต่แต่ผู้ไทยนี่ก็บ่ถึงเที่ยหรอก
<laughs>
เอ้า
<laughs> มีแต่ไทยหมู่บ่ถึงจักเที่ย
เดี๋ยวเราใส่แล้วเราใส่ฝันมาแรงนี่นะเนาะพอ
แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่สิซื้อลอตเตอรี่รัดไว้อยู่แล้วเนี่ย
จ้า
อ่าปล่อยวันมาเจ็ดแปดเที่ยแล้ว
ดีเนาะเห็นสีนี่ก็คือสีนี่เลย
อืม
<laughs>
อืม
แต่ว่าแล้วเพิ่นยังสิขึ้นสูงอยู่เนี่ยเพราะว่ายอดเพิ่นยังอวบๆอยู่
เนี่ยโอ้เสียดายบ่เป็นหยังหรอก
แม่นอยู่
แต่ว่าสิต่อยอดไปไปดีอยู่เด้อน่ะแต่ว่ายอดยังสดใสอยู่เด้อน่ะ
แม่นอยู่
แม่นจ้ะ
เออยอดเทิงอ่ะแต่ว่าตัวใต้นี่ ก็
ถือกันถือ
บ่บ่บ่ถึงตัวคืออยู่เทิงปานใด
ถือควันถือลมถือควันไฟแน่
อืม อ่าที่คนไฟ
จ้ะ
อยู่ต่ำ
ว่านี่นี่คือเป็นเลขแปดอยู่นี่แม่นบ่ใบ แปดอิหยังบุญ เนี่ยเห็นเป็นแปดอยู่ใบเทิงเห็นไหมล่ะเป็นเลขแปดอะไรนั่น เออใบนี่เออเนาะ เห็นไหม ก็แปดที่ยังเนี่ย
แม่คนก็ยังมาหลายก่อนมาจ้ะ
มีคือเก่ามีเก่า
แต่มันมื้อนี้มันฝนตกเนาะพอมันบ่เพิ่นเพิ่นเลยบ่ค่อยมา
บ้านนั้นคูนตกแห้งนี่แต่บ้านหนูบ่ค่อยตก
ฝนตกเพิ่นก็มาคือเก่า
ติแม่
ตกก็มาอยู่แต่ว่า
คือซุมหนูล่ะฝนเซาก็มา
ก็ก็บ่ได้ตก ก็บ่ได้ตกตลอดเด้มียามว่างอยู่เด้เออหยุดจังซี่เพิ่นก็มา
บ่ทันได้ไปหาแม่เพชร
อ่า ครับสวัสดีครับก็จบเพียงแค่นี้เด้อคลิปเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันนะ สวัสดีครับ